สี่ สิบหก สิบมาจากไหนล่ะครับนะ อันนี้เป็นความคิดของคุณบีนะครับอ่ะ จะทำให้คุณนะ มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนนะถ้าคุณใช้สูตรนี้นะเช่น คุณนะคุณหนึ่งคนนะครับ ขอให้ขายประกันภัยเดือนละสี่ฉบับ มีเบี้ยสักสามพันห้าง่ายๆเลย สี่ฉบับต่อเดือนเดือนละสามพันห้าคุณทำทุกๆเดือนเดือนละสี่ฉบับนะมีเบี้ยแค่สามพันห้าก็นะเป็นอย่างน้อยนะครับคุณอาจจะเจอหนึ่งคันเบี้ยสองหมื่นก็ได้เจอหนึ่งคันเบี้ยเป็นแสนก็ได้เอาคิดว่าสี่ฉบับอย่างน้อยต้องได้สามพันห้า ไอ้สามพันห้าเนี่ยเรื่องหมูแหละ เพราะฉะนั้นคุณไปคุยกับคนรอบตัวคุณเลยว่าเขาหมดประกันเมื่อไหร่จดข้อมูลมาแล้วไปขายเขาให้ได้เดือนละสี่ฉบับเบี้ยสามพันห้า แล้วก็สร้างนะ ลูกทีมติดตัวคุณแนะนำลูกทีมติดตัวคุณสิบกว่าคน นะไปคุยให้เขาฟังเล่าถึงแผนนี้แล้วก็สมัครสิบกว่าคนเพราะสูตรมันจะตายตัวเลยสิบกว่าคนเนี่ยนะนะจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีคนอยู่ในอาชีพนี้ หนึ่งจุดหก คน หนึ่งจุดหก นะ เพราะเดือนแรกนะคุณขายสี่ นะเบี้ย สามพันห้าร้อย เดือนที่สองคุณจะมีลูกทีมนะขายเหมือนคุณแหละ หนึ่งจุดหก คนก็คือคนหนึ่งขายสี่ฉบับนะนะแล้วก็เบี้ย สามพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีสมาชิกเพิ่มอีก หนึ่งจุดหก คนละ อ่ะ นะ ขายเองสี่ฉบับ สามพันห้าร้อย ครับ สร้างทีมงานนะครับสิบหก สิบหกคน แล้วสูตรออกมาเป็นนะ หนึ่งจุดหก พอเดือนที่เดือนที่สอง คุณมีคนที่ทำงานจริงๆจังๆ สามจุดสอง คนละรวมทั้งคุณด้วย ทำงี้ไปทุกๆเดือนนะครับนะ เพราะมันจะทวีคูณมันจะทวีคูณไปทุกคนก็จะแนะนำต่อนะนะสี่ สิบหก สิบ เพราะถ้าเกิดทำสูตรนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะนะ เรารับรองคุณได้เลยว่าสี่ สิบหก สิบเนี่ยจะทำให้คุณนะ มีรายได้เดือนละแสนห้า แสนหนึ่งบาทต่อเดือนในปีถัดไป ลองดูดีไหมครับอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้แล้วเสียหายอะไรเสียเวลาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นสูตรสี่ สิบหก สิบนะครับ ลองดูได้ผลแน่ แล้วมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน นะครับคุณไม่เสียหายเลยครับเพราะฉะนั้นผมเป็นพี่เลี้ยงคุณนะครับมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมนะครับจาก PowerPoint คุณจะมาก๊อป PowerPoint ชุดนี้ก็ได้ผมยินดีเลยครับนะผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีครับเป็นเจ้าของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะ